นางทมอยู่ที่เดิมค่ะ ข้าวของล้มคว่ำคำหงายหมดเนี่ย จะเก็บทิ้งก็เก็บไม่ได้ มันเข้าไปลำบากมากเลย จะเอาเอื้อมก็เอื้อมไม่ค่อยจะถึง คุณแขไขคะ คุณเปิดคะ คุณเปิด คุณเปิดคะ คุณทมตรงนี้เหรอคะ อือหือ สบายใจเขา เดี๋ยวแม่อ้อมหาข้าวให้มันก่อน เก็บของทิ้งก่อนค่ะ แม่อ้อมเปลี่ยนถ้วยน้ำใหม่ ใส่แจวเพราะว่า กินก๋วยเตี๋ยวหลอดบ่อยนะคะ <laughs> กล่องเยอะค่ะ กล่องกลมๆเยอะๆ แม่อ้อมกินก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้วก็เก็บไว้ แล้วก็ล้างมาสำหรับให้ใส่พวกอาหารเนี่ยแหละค่ะ กินใหญ่เลยนางเปิด นางชอบออกมากินข้างนอก นี่ตรงนี้เนี่ยพื้นตรงนี้มันมันเลี่ยมขึ้นนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าแม่อ้อม ถูไปถูมาไง ปกติมันจะรกกว่านี้ไง พื้นตรงนี้มันจะเลี่ยมขึ้นหน่อยนึง ตรงอื่นนะทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ ได้แค่บริเวณนี้มึงหยิบหยิบไม้ถูพื้นเข้ามาไถๆไงฮะ มันก็เลยเรียบขึ้น พรุ่งนี้สมชายไปอยู่บ้านพี่ต้อยแล้วเด้อ นี่ยังไม่เห็นตัวอื่นนะคะ เห็นมันตัวเดียวเมื่อกี้มันเห็นตัวอะไรไม่รู้ไปวิ่งตะปบสองมือ อืม ก็แม่อ้อมก็เลี้ยงเนี่ยได้กลิ่นฉี่เนี่ยกลัวเจ้าของบ้านเขาจะว่าไม่ช้าละเนี่ย จะต้องโดนแน่ เพราะมันมาแล้วมันก็ฉี่กันอย่างนี้ไง แม่อ้อมปล่อยให้มันกินไปค่ะ เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ภารกิจของแม่อ้อมวันนี้ นี่ช่วงเช้านะคะ แม่อ้อมมาเติมให้คนละชาม ไม่ได้เอาไม้มาก็เลยยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาล้างให้มัน เปลี่ยนถ้วยให้ใหม่ เช้าก็นอนสลบสลายอยู่ในกล่องนี่ค่ะ อากาศดีนะนอนสบาย ฮะ มันเปิด อากาศดีใช่ไหม อากาศดี อืม ไม่มีใครมากวนตัวกวนใจแล้วค่ะ นอนสบายของมัน นี่ตอนเช้าของวันนี้นะคะ อีกคลิปหนึ่งของเมื่อวานค่ะ อยู่ตั้งห่างแล้วมันยังคูเลยนะเนี่ย กินข้าวเสร็จแล้วนี่ แต่งตัวแล้ว มาขู่อีกนี่แม่อ้อมขากลับเดินมาเห็นมันขึ้นมานั่งพอดี อยู่ในขนาดนี้มันยังฟ่อฟ่อฟ่อใส่เลย แล้วใครจะเอาไปเลี้ยงได้ เลี้ยงมันไม่ได้หรอก เลี้ยงไม่ได้ เพราะเอาไปเลี้ยงหวังมันกัด คนในบ้านเขาแย่เลย เออ อยู่อย่างนี้เลยนางเปิด อยู่อย่างเงี้ย ป่วยก็รักษา หิวก็กินไปก็แล้วกันนะ อืม ปิด อืม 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 ปิดไม่ได้อีก มือไม่ว่าง อืม